สวัสดีนักเรียนและผู้ที่สนใจนะครับพบกับเคมีครูมนัสในส่วนของเนื้อหา ในนี้ก็เป็นสมดุลเคมีใน part ที่ 5 จากเคมีเล่มที่ 3 บทที่ 9 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ภาคเรียนที่ 1 ก็จะพูดถึงการเปลี่ยนรูปของสมการที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงค่าคงที่สมดุล โดยมีจุดประสงค์การรู้ดังต่อไปนี้ก็คือคำนวณค่าคงที่สมดุลจากการเปลี่ยนรูปสมการได้ แล้วก็คำนวณค่าคงที่สมดุลหรือความเข้มข้นของสารในปฏิกิริยาเคมีหลายขั้นตอนได้ เพื่อเห็นความสัมพันธ์ของสมการเคมีที่มีผลต่อตัวเลขของค่าคงที่สมดุลตามที่เราเรียนรู้มาใน part ที่แล้ว มาดูความสัมพันธ์ของค่าคงที่สมดุลกับสมการเคมี ถ้าเรามีปฏิกิริยาเคมีซึ่งยังไม่ได้เขียนสมการเคมีเริ่มต้นมาเป็นตัวกำกับ เรามีไฮโดรเจน มีไอโอดีน มีไฮโดรเจนไอโอไดด์อยู่ในถังถังหนึ่ง ในระบบปิด เดี๋ยวระบบต้องเข้าสู่ภาวะสมดุลแน่ๆ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเขียนสมการกำกับการเปลี่ยนแปลงภายในถังนี้ด้วยกับสมการหน้าตาแบบนี้ เขียนสมการค่าคงที่สมดุลก็จะได้มาค่าหนึ่ง รูปแบบการเรียงตัว k เท่ากับ hi ยกกำลัง2ส่วนด้วย h 2ส่วนด้วย i 2ทีนี้ถ้ามีมุมมองที่แตกต่างอยากเขียนสมการใหม่ให้กลายเป็นแบบนี้ ก็จะพบว่าสมการของค่า k ก็จะเปลี่ยนไป และตัวเลขที่ได้ในการคำนวณจะไม่ใช่ตัวเลขเดิม มีคนอยากเขียนเป็นอีกแบบนึงเป็นแบบนี้ เลขก็จะเปลี่ยนไปอีก เขียนแบบนี้เลขก็จะเปลี่ยนไปอีก ตัวเลขที่คำนวณได้แม้จะได้ความเข้มข้นจากปฏิกิริยาจากการทดลองเป็นอันเดียวกัน เลขจะไม่เหมือนกัน แต่มันคงเป็นค่าคงที่อยู่ นี้เราจะมาดูความสัมพันธ์เกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลกับสมการเคมี โดยให้นักเรียนมีความเข้าใจพื้นฐานว่าถ้าสมการมันถูกกำหนด K ก็จะถูกกำหนดตามสมการ เมื่อสมการเปลี่ยน ค่า K ก็จะเปลี่ยนด้วย มันจะมีความสัมพันธ์กันในสมการที่เขียนเพื่อกำกับปฏิกิริยานั้นๆ โดยมีความเชื่อมโยงและสามารถติดตามได้ เรามาดูทีละเรื่องทีละรูปแบบ แบบที่หนึ่งก็คือพวกที่มีทิศทางตรงกันข้าม หรือจะใช้คำง่ายๆว่าพวกที่กลับสมการ ถ้าสมการเริ่มต้นเป็น a บวก b ได้เป็น c บวก d ค่า k ก็จะเขียนได้แบบนี้แหละ เอาสารผลิตภัณฑ์มาตั้งหารด้วยสารตั้งต้น c คูณ d หารด้วย a คูณ b เอาปฏิกิริยาเดิมมาเขียนในรูปแบบใหม่ คือกับผลิตภัณฑ์เป็นสารตั้งต้น กับสารตั้งต้นเป็นผลิตภัณฑ์ ค่า k รูปของค่า k ก็จะเปลี่ยนไป เราก็จะเห็นว่าโอ้ยสองอันนี้มีความสัมพันธ์กันนี่หว่า นั่นก็คือค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาที่มีทิศตรงข้าม คือเราเขียนสมการกลับด้านกัน มันก็จะเป็นส่วนกลับของค่าคงที่ของสมดุลเดิม เขียนเป็นสั้นๆได้ว่าถ้าสมการกลับด้าน k ใหม่จะเท่ากับ 1 ส่วน k เดิม ลองดูที่โจทย์ดังต่อไปนี้ว่าถ้าเรามีเงื่อนไขของสมการหรือปฏิกิริยาหน้าตาแบบนี้ว่านี่มีค่าคงที่สมดุลตอนนี้เราเขียนสมการใหม่ซึ่งถ้าเราพิจารณาดูดีๆก็จะพบว่ามันเป็นปฏิกิริยาเดียวกันนั่นแหละแต่เขียนสมการใหม่ อุณหภูมิเดียวกัน ค่าคงที่สมดุลจะเป็นเท่าไหร่พอดไว้แล้วก็ทำเล็กน้อย ถ้าเข้าใจจะตอบได้เลย เฉลยให้เลยก็ได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4หรือ 0.25 ก็มันเป็นส่วนกลับ k ใหม่ก็เท่ากับ1ส่วน k เดิมลองทำดูนะครับ ทีนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสมการเคมีด้วยกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเอาตัวเลขมาคูณทั้งสมการมีเลขเปลี่ยนสัมประสิทธิ์เอาเลขมาคูณเลขอะไรสักอย่างมาคูณปฏิกิริยาพื้นฐานหน้าตาเป็นแบบนี้ค่า k ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราเอาตัวเลข ค่าคงที่ใดๆคูณไปพวกนี้ก็จะคูณแจกไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็น a n b n c n d n ที่เป็นสัมประสิทธิ์ของมัน แล้วก็จะพบว่าไอ้ n พวกนี้ก็จะถูกเป็นตัวคูณในเลขชี้กำลังตอนเป็นสมการค่า k สามารถดึง n ตัวนี้ออกไปก็จะกลายเป็น k เดิมยกกำลัง n เขียนเป็นรูปพื้นฐานทั่วไปได้ว่าถ้าสมการคูณด้วย n ตัวนี้ไม่ว่า n จะเป็นตัวเลขอะไรอาจจะเป็นเศษส่วนก็ได้นะมันจะอยู่ในรูปของการหาร k ใหม่จะเท่ากับ k เดิมยกกำลัง n ลองตรวจสอบความเข้าใจด้วยกับการทำโจทย์ซีรีส์นี้ว่ามีโจทย์มีสมการพื้นฐานมาค่าคงที่สมมติก็4ถ้าสมการเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ค่า k จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ต้องดูว่าสมการนี้เปลี่ยนเป็นนี้ทำอะไรวะ เช่น จากนี้มานี้อ๋อสมการมันคูณ2อันเดิมเป็น4อันนี้ก็ควรจะเป็น4ยกกำลัง2นี่มันทำอะไรเนี่ยสมการเดิมอันนี้กลายเป็นนี้อันนี้มัน หาร2หรือคูณด้วยเศษ1ส่วน2เดิมเป็น4ก็เลยกลายเป็น4ยกกำลังเศษ1ส่วน2หรือรูท4นั่นเอง อันนี้มันทำอะไรเนี่ย มันไม่ได้คูณเฉยๆมันกลับด้านสมการด้วยเราก็ต้องทำด้วยกับการทำ2ขั้นตอนก็กลับด้านก็กลายเป็น1ส่วน k เดิม นี่คูณอะไรคูณ3ก็กลายเป็น1ส่วน k เดิมยกกำลัง3อย่างนี้เป็นต้น ลองทำดูนะครับฟังพูดอาจจะไม่ทันลองเขียนเอง พอดไว้แล้วก็ทำ โอเค ไปที่ขั้นตอนถัดไปก็คือถ้ามีการรวมปฏิกิริยาจากสมัยม.4 เรามีปฏิกิริยาต่อเนื่องซึ่งสารผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาแรกกลายเป็นสารตั้งต้นของอีกปฏิกิริยาหนึ่งเมื่อรวมสมการเอาซ้ายรวมซ้ายขวารวมขวาเราได้ปฏิกิริยารวมซึ่งเป็นผลลัพธ์ของปฏิกิริยาย่อยๆเรามีปฏิกิริยา เบื้องต้นเป็นแบบนี้เราสามารถเขียนค่า k ที่สอดคล้องกับสมการได้เป็นอันนี้มีอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาแรกไปเป็นสารตั้งต้นของปฏิกิริยาถัดไป ค่า k ที่กำกับกับ สมการนี้ปฏิกิริยานี้ก็ได้เป็นแบบนี้ก็จะพบว่าอันนี้ที่เกิดขึ้นมันหายไปเราสามารถรวมสมการซ้ายรวมซ้ายขวารวมขวาเหมือนกันตัดออกสมการรวมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เอาตัวสมการเคมีตัวนี้มาเขียนเป็นค่า k ก็จะพบว่านี่ไงผลิตภัณฑ์ยกกำลังสัมประสิทธิ์ สารตั้งต้นยกกำลังสัมประสิทธิ์หารกัน มองสักพักหนึ่ง ก็จะพบว่า มันตัดกันนี่หว่าถ้าเราเอา K1 กับ K2 มาคูณกันมันจะได้เป็นตัวนี้ ได้เป็นข้อสรุปที่ว่าถ้าเป็นปฏิกิริยาเคมีรวมคือปฏิกิริยาต่อเนื่องขนาดนี้ K รวม จะเป็นผลคูณของ K ย่อยๆรวมกัน จากอันนี้ตัวอย่างเช่น K รวมจะเท่ากับ K 1คูณ K 2ถ้าปฏิกิริยารวมมันมี3อันก็ K 1 K 2 K 3อย่างนี้เรื่อยไป ก็ลอง ตรวจสอบความเข้าใจด้วยการทำโจทย์ชุดนี้อันนี้มันค่อนข้างง่ายจากการที่มันตัดกันได้พอดีต่อเนื่องแต่นี้รวมกันซ้ายรวมซ้ายขวารวมขวามันพอดีกันเลย K รวม หรือ K ของปฏิกิริยาใหม่อันนี้มันก็คือผลคูณของ K 1กับ K 2พอดไว้แล้วลองทำแล้วก็ได้คำตอบ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย6คูณ10กำลังลบ5นะถ้าใครทำ อันนี้เราต้องมีการจัดรูปสมการซึ่งจะเป็นโจทย์ที่เราเจอจริงใน ข้อสอบเข้ามหาลัยหรือข้อสอบปลายภาคโดยทั่วไปคือมีสมการมาให้แล้วก็ต้องจัดรูปเพื่อให้เป็นไป ตามสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นนะว่าเอา2อันนี้มารวมกันไม่ได้สมการนี้ว่าต้องทำอะไรบ้างสมการบนต้องทำอะไรต้องคูณ2สมการล่างต้องทำอะไรต้องกลับเพื่อให้เป็นสมการต่อเนื่องซึ่งสามารถ นำมา คำนวณได้ ลองทำดูนะครับ ผ่าน สรุปความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนรูปสมการมีด้วยกัน3รูปแบบแบบที่1ก็คือถ้ามันกลับสมการหรือปฏิกิริยามีทิศตรงข้าม K ใหม่จะเท่ากับ1ส่วน K เดิม ถ้าเป็นคูณตัวเลขในสมการ K ใหม่ก็จะเป็น K เดิมยกกำลัง n ถ้าปฏิกิริยามันต่อเนื่องคูณกัน K รวมจะเท่ากับ ผลคูณของ K ย่อยๆนี่คือโดยสรุปหน้าที่ของเราก็คือ ติดตามมองให้ออกว่าสมการที่เห็นนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากนั้น K ก็จะเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขเหล่านี้แหละ นี้ถ้าเราทำโดย ความเข้าใจเราก็จะทำได้จากโจทย์ที่มีว่าอันนี้เราสามารถคำนวณค่าคงที่สมดุลจากการเปลี่ยนรูปของสมการได้แล้วก็คำนวณค่าคงที่สมดุลความเข้มข้นของสารในปฏิกิริยาเคมีหลายขั้นตอนได้ ก็ ย้อนกลับไปพอดแล้วก็ทำอีกทีหนึ่งก็ได้ต้องอาศัย ทักษะเล็กน้อยในการมองให้ออกว่าสมการมันเป็นยังไง สำหรับเรื่องของการคำนวณที่มีอยู่ในสมดุลเคมีก็จะเน้นที่ หรือจบที่ตรงนี้แหละ คลิปนี้ก็ มีบทสรุปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ